ผู้ช่วยผบ.ตร.ประชุมศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขอบคุณตำรวจทุกนายร่วมปฏิบัติหน้าที่ตลอดเทศกาล กำชับทุกฝ่ายบริหารการจราจรให้เรียบร้อยปลอดภัยในการเดินทางกลับทุกเส้นทาง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พลตำรวจโท กรชัยคล้ายคลึง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สปกตร โดยได้ขอบคุณข้าราชการตำรวจทุกคนที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ อำนวยความสะดวกการจราจรตลอดช่วงเทศกาล พร้อม กำชับทุกฝ่ายดูแลบริหารการจราจรให้เรียบร้อย สะดวกปลอดภัยในการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชน ซึ่งคาดว่าในวันนี้จะยังคงมีประชาชนเดินทางอยู่เป็นจำนวนมาก ขอให้ควบคุม ให้เข้มข้นอย่างต่อเนื่อง พลตำรวจโทกรชัยกล่าวว่าการติดตามสถานการณ์อุบัติเหตุและการจราการจราจรช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วง เจ็ด วันควบคุมเข้มข้น โดย หก วันแรกระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน พบว่ามีสถิติการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตของเทศกาลสงกรานต์ลดลงเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา และพบว่าในปีนี้ประชาชนในการมีการเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งสถิติการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตอาจสะท้อนถึงการประชาสัมพันธ์ที่ดี ควบคู่การเข้มงวดของการบังคับใช้กฎหมายและประชาชนให้ความร่วมมือ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงต้องเข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกการจราจรให้แก่ประชาชนที่เดินทางกลับ ควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมาย สิบ ข้อหาหลักอย่างเข้มงวดเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตได้ นอกจากนี้พลตำรวจโทกรชัยยังได้กำชับในที่ประชุมให้หน่วยในพื้นที่ปรับแผนตามสถานการณ์ตามความเหมาะสมกับเส้นทางการเดินทางของประชาชน ทั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ ด่านตรวจเสมือนและชุดเคลื่อนที่เร็ว โดยได้เน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาสอดส่องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาที่ออกปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่โดยพิจารณาจัดกำลังสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้เหมาะสมเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด กรณีมีข้าราชการตำรวจได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ให้ต้นสังกัดและทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องพิจารณาให้การช่วยเหลือข้าราชการตำรวจและครอบครัวเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาโดยให้ถือเป็นเรื่องเร่งด่วน สำหรับสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายน เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ลดลงร้อยละ สิบจุดห้า สิบจุดสามห้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีที่ผ่านมา ผู้เสียชีวิตสะสม สองร้อยสี่สิบสาม ราย ลดลงร้อยละ สองจุดศูนย์สอง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกับปีที่ผ่านมาผู้บาดเจ็บสะสม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คน ลดลงร้อยละ แปดจุดสี่สอง โดยสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุมาจากการขับรถเร็ว ดื่มแล้วขับ ตัดหน้าระยะกระชั้นชิด ตามลำดับ พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้บาดเจ็บ เสียชีวิตคือไม่มีอุปกรณ์นิรภัย ไม่สวมหมวกกันน็อก ไม่สวมหมวกนี่ไม่ ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัด ขับรถเร็ว ดื่มแล้วขับ ประเภทที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ รองลงมาคือรถกระบะ รถเก๋ง ส่วนการจับกุมในคดีเมาและขับสะสม หก วันรวม สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ ราย สถิติสูงสุดอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคสามจำนวน ห้าพันสามร้อยสิบห้า คน รองลงมาในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสี่จำนวน สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ ราย ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ News24 ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน